ดีค่ะว่าเจอกันอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทำอะไรเอ่ยมาดูกัน หมูลวกสุกพร้อมกุ้งสดลวกสุกนะคะ เครื่องนี้คือ ยำวุ้นเส้นค่ะ ก่อนอื่นก็เอาวุ้นเส้นที่แช่น้ำและลวกจนสุกพอดีนะคะ ใส่ลงไป นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่หอมใหญ่ครึ่งหัวนะคะ ซอยเป็นชิ้นเล็กๆลูกเต๋า หลังจากนั้นก็เอาแครอทซอยเป็นลูกเต๋า ลวกแล้วนะคะ สุกแล้ว นั้นก็ใส่ พริกขี้หนู7 เม็ดซอยละเอียด แล้วก็ น้ำมะนาว2 ช้อนโต๊ะนะคะ แล้วก็หอมและผักชีซอย หลังจากนั้นก็ใส่ ซอสพริกนะคะ ซอสพริกสัก2 ช้อน 2 ช้อนโต๊ะหรือ แค่นี้นะคะ หลังจากนั้นก็ใส่ น้ำกระเทียมดอง1 ทัพพี หรือ2 ช้อนโต๊ะนะคะ ต่อไป น้ำปลา2 ช้อนโต๊ะ นะคะ น้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะนะคะ หลังจากนั้นก็ คลุกเคล้าให้เข้ากัน มาใกล้ๆ ยำนี้คือยำวุ้นเส้นนะคะ มีกุ้งหมูสับ ชิมดูก่อน
โอ้โห ผิด
อ่อนน้ำกระเทียมดองอีกนิดนึง น้ำปลาอีกสักหน่อย
พอแล้ว
คิดว่าน่าจะพอดีนะคะ ตักเสิร์ฟเลยค่ะ
ไม่ชิมอีกเหรอ
ก็ไม่ต้องชิมแล้ว ช่วงนี้โควิดนะคะ กินกันคนละชุด ต่างคนต่างนั่งกิน ดูเลยค่ะ โอเค วันนี้ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้นะคะ ยำวุ้นเส้นหมูกุ้งนะคะ ขาดหมูยอ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ